ดังนั้น ในฐานะราชทูตเอกแห่งอาณาจักรบูโลเวียอันสูงส่ง ซึ่งรู้กันดีว่าอุดมไปด้วยแพมันฝรั่งและชาวไร่ข้าพระองค์ได้รับมอบหมายจากองค์ราชาที่กล้าหาญและราชินีที่แสนประเสริฐ เพื่อมาทูลเชิญเหล่าเจ้าหญิงของราชาแลนดอฟไปร่วมงานเลี้ยงหลวง เราเชิญเจ้าหญิงมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่องานเลี้ยงแสนวิเศษนี้
ท่านพ่อดูสิข้าเจออะไรข้าจะไม่เชื่อแน่ เจนิซ่าแคทเธอรีนรอข้าด้วย
อย่างที่ข้ากราบทูล
เต่าทองปีกสีฟ้าล่ะมันทำเสียงแปลกๆตอนที่มัน เห็นไหม
โว้ โอ้โหตายจริง
ฝ่าบาทดังที่ข้ากราบทูล
อย่าทำร้ายมัน เร็วจับให้ได้ก่อนมันจะบินไปที่ห้องครัวพวกเจ้าช้าๆหน่อยสิ
เล่นต่อไปเลย รอเดี๋ยวนะท่านพ่อ
ฝ่าบาทข้าคิดว่าบางทีนี่อาจจะไม่ใช่
โอ้ ดีเลีย <laughs>
ขออภัย <laughs> บิดข้อมือเยอะไป
พวกนางคือธิดาพระองค์เหรอ
แค่ส่วนหนึ่งนะ
อึกกระทึกครึกโครมดีจังนะ
นี่ท่านพ่อ
<laughs>
ธิดาท่านคงยากที่จะเป็นเจ้าหญิง
ข้าแทบรอให้มันเจอแฮโร่ไม่ไหว
ว้า
เอาไว้งานหน้าเถอะ สบาย เจ้าหญิงละ ฝูงทโมนละไม่ว่า
ตาข้า
สวัสดีท่านพ่อ
แอสลิน
เป็นไงไปคะท่านพ่อ
แบล คอตนี่
ท่านพ่อ
เราอยู่นี่ท่านพ่อ
ฟาลอน
หวัดดีท่านพ่อ
โอ้มื้อเที่ยงมีอะไรเนี่ย
เอเดไลน์ดิเลีย
เราหิวจนแทบจะตายอยู่แล้ว
หวัดดีแฮดลี่ ไอล่า หวัดดีเจเนซ่า แคทเธอรีน แล้วก็เลซี่ อ้าวนั่งเลยลูก